มีทริคเล็กๆเวลาพี่ๆออกไปข้างนอกค่ะไปในพื้นที่เสี่ยงหมอท่านหนึ่งบอกว่าถ้าทำแบบนี้ ได้ประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผูกที่มุมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ <laughs> เพราะมันปลอดภัยขึ้นนะคะช่วงนี้โอ้โห อะไรที่ทำได้ก็ทำเถอะนะใส่แมสดีกว่าใส่เครื่องช่วยหายใจถูกไหมคะ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ วิธีนี้จะทำให้กระชับกับหน้าเรามากขึ้น จริงๆก็ไม่ได้อึดอัดมากนะช่วงหายใจมันก็จะมีนะคะเนี่ยค่ะวิธีนี้นะคะ ผูกตรงนี้เองง่ายๆแล้วก็แบบ double mask ก็คือให้ใส่แมสผ้าเนี่ยค่ะทับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาที่เราไปข้างนอกอ่ะจะช่วยกระชับแมสตัวในเนี่ยให้มันแนบกับหน้าเรามากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่น้องนัทเอามาฝากพี่ๆหายใจยากนิดนึงแต่ถ้าไปพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะหรือจำเป็นต้องไปตลาดที่แบบโอ้โหไม่อยากไปต้องไปเจอใครก็ไม่รู้อ่ะบางพื้นที่ที่เราแบบโอ้เสี่ยงก็ขอให้ใช้วิธีนี้นะคะวันนี้ก็มาแบบทริคเล็กๆน้อยๆ <laughs> ก่อนที่จะเข้าสู่ไลฟ์ให้พี่ๆค่ะใส่แมสให้พี่ๆดูนะคะ